เดี๋ยวผมขออาสาไปส่งคุณเองนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองดีกว่า
ไม่เอาครับผมจะดูแลจนกว่าจะหายดี
งั้นตามใจเธอเลย ส่งฉันแค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวคนอื่นเห็นมันจะดูไม่ดีเอา
งั้นขอเบอร์ติดต่อเธอหน่อยสิ
เธอจะเอาเบอร์ฉันไปทำอะไร
ก็จะเอาไว้ถามอาการป่วยเธออะ
ได้ งั้นมาแลกเบอร์กัน
ว่าแต่เธอชื่ออะไรอะ
เราชื่อฮารุ แล้วนายล่ะ
เราชื่อยูโตะนะฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ
โอเค
วันนี้เหนื่อยจังเลย เจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ อีกไม่กี่วันก็จะเปิดเทอมแล้ว แย่จังเลยเรา ขอนอนพักผ่อนก่อนดีกว่า ทำไมรู้สึกนอนไม่หลับนะ นึกถึงแต่หน้ายูโตะ บาน่า สงสัยคิดมากไปเอง พยายามฝืนนอนละกัน ต่อ EP 3 นะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป